ผู้ชมตอนนี้ท่านก็อยู่กับช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยและตอนนี้ท่านก็อยู่กับเกม Zona Project X อีกเช่นเคยนะครับ จาก EP ที่แล้วใช่ปะที่มันเป็นเมือง Silent Hill นะครับวันนี้ก็ได้ไปสำรวจเมืองนี้กันต่อดีกว่า โอเค let's go ไปกันเลย โอเค ที่ว่าเมื่อวานเราไปตายตรงไหนนะที่มันเป็นแก๊สพิษเยอะๆใช่ไหมครับผู้ชม โอเค เราไปตั้งกันอีกรอบนึงดับ ดับนี่ก็ต้องดับอยากขับรถวะเฮ้ยอยากลองขับรถดูบ้าง เอิญในเกมนี้จะสมจริงแล้วขับรถไปเลยไม่ได้เลยไงวะเฮ้ยแต่ผมขอหาตัวนี้ก่อนว่าจะดูผมอยากรู้จักว่าตรงนี้มันจะเข้าหรือเปล่า โอเค จะเข้าไม่ได้หมดเลยจริงมันเป็นฉากเฉยอะโอเคมันก็จะทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว โอเค ตรงนี้มีอะไรเอ่ยตรงนู้นมีแน่นอน แล้วก็ไปเอาศพตรงนั้นก่อนศพเดินศพเดินแต่ก็ตายได้อยู่ดี ถึงจะเดินแต่ก็ตายได้นะครับ โอเค โอเคไม่มีสารพิษ โอเค มันมีกระสุนให้อยู่นะครับเราต้องไปตรงนี้ป่ะคือตรงที่ซอมบี้อยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้นถ้าเราไม่จำเป็นจะยิงก็น่าจะไม่ต้องยิงครับ แต่วางไปแต่ถ้าจำเป็นก็ยิงเลย อย่างนี้นะจำเป็นต้องยิงโอเคดับเข้าหัวแน่นอนไปปืนสั้นดีกว่าแต่จะวิ่งง่ายนะครับที่สุดก็ไม่มีปืนแต่ถ้าไม่มีปืนเลยมันก็จะแย่หน่อยเพราะว่ามันจะได้ไปเต็มพร้อมโอเคช่วงตรงนี้ไม่ได้อยู่ Having tinkered with the CBC of Death Stroke member ฉันจัดการ to find out some information ข้อมูลบางอย่างกับ Swag which is hidden the Silency และไอ้กลุ่มบัสเตอร์เนี่ยได้ขึ้นตรงไปทาง the port หรือท่าเรือนะครับ But there is a huge แต่มันมี กลุ่มสารพิษขนาดใหญ่ อยู่ฉันไม่สามารถอยู่ได้โดยไม่มี gas mask หรือว่าหน้ากากกันแก๊สนั่นเอง I need to find swag ฉันต้อง เกมเทสสิ่งที่หนึ่ง คือเราไปกันตรงนู้นดีกว่าที่ว่าเรา ไอ้นั่นอะ ที่ว่าเรายังไปไม่ได้ฝั่งนู้นอะ เพราะ EP ที่แล้วเราก็ยังไม่ได้ไปอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ฝั่งนู้นเดี๋ยวไปก็ดู เราไปลองดูกันดูว่า โอเค หนูข้ามไม่ได้ ได้อยู่ แม่เนาะโดดข้ามไม่ได้ซะแล้วโอ้โห แต่ข้ามไม่ได้เนาะเพราะเป็นรั้วรถน้ำ โอ้โหนี่มันรถ ATV นี่หว่า โอเค เอ๊ะมันรถอะไรนะ ATV ไม่ใช่ดิ ATV นี่มันสี่ล้อ จำผิด แต่เนี่ยรถแวนแน่นอน แบบโอเคทางนี้ใช่ปะ สึกจะมีตึกอะไรอยู่ด้วยกูไม่รู้ เราต้องลองไปดูก่อน ถ้าเป็นคือตัวเราโคตรเหนื่อยเลย ขนาดเราไปทหารนะโอ้โห ยังเหนื่อยได้เลยคิดดู ภาษาอะไรกับคนธรรมดาเฮ้ย โอเคตรงนี้ ไม่มีสารพิษแล้วก็ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้มีแน่นอนเพราะว่า ทางยังยาวไกล โอ้โห มันเป็นไหนของมันวะนะเฮ้ยถนน รู้สึก มันจะไปที่อื่นนะ ใช่ข้างหน้าเราเป็น บ่อว่ายน้ำขนาดยักษ์ โอเคถ้าตรงนี้มันไม่มีอะไร เราต้องหาตึกเข้าแหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีบางตึกที่มันเข้าได้อยู่นะครับ โอเคจะมีตึกไหนเลยที่เข้าได้ เพราะว่าเมืองนี้มันคือเมือง ประเด็นคือเรามาคนเดียวด้วยประเด็นอะ โอเค เราต้องหาตึกเข้าจากตึกหนึ่ง ตึกนี้น่าจะเข้าไม่ได้เนอะเพราะเป็นฉาก มันต้องมีตึกที่เข้าได้สินะ ถูกไหม โอเค ตัวนี้ก็หากันไปยาว ว่ามันจะต้องสักตึกหนึ่งเลยที่มันเข้าได้ แน่นอน ทางนู้นน่าจะไม่มีอะไร เปล่า คือ มีเหมือน อะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างหน้า นั่นคืออะไรเฮ้ยยังคือสุสาน โอเค นี่คือสุสานอันนี้ โอเคหัวเราจะเจอ หน้ากากของแกที่มีคนตายนะครับ แล้วกัน โอเค สึกมันจะเป็นสุสานนะครับ มันก็จะมีผีหลอกเป็นเฮ้ย โอเค ตรงนี้แล้วมันก็ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วนี่ก็เป็นแค่สุสานธรรมดาธรรมดาเฉย โอเค ตัวนี้มันคือสุสาน คือ แบบมันวิ่งออก มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะว่าตรงนี้ ตึกน่าจะเข้ามาทุกหลังเลย จริงๆนะ ผมว่าแต่ผมมันต้องมีบางตึกเท่านั้นที่มันเข้าได้จริงๆ โอเคมา เราวิ่งไปตรงนู้นกันดีกว่า ไม่รู้เหมือนคาดกันลี้ภัยเลย โอเค โอเคผมว่าคง ไม่เลยขนาดนั้นนะ โอเค มันจะมีอะไรอยู่แล้วแหละ เข้าได้ไหมน่าจะไม่ได้หมดเลย เกมมันเข้าไม่ได้นะครับ มันเข้าไม่ได้แล้วจะเอา ที่ไหนเข้าให้เข้าเลย เราไม่มี gas mask เราเลย ต้องหา gas mask นะครับกันแก๊ส โอเคมา มันต้องมีสักตึกอะไรที่เข้าได้ อีตึกนี้มันแปลกๆเว้ย เข้าได้ไหมเอ่ย โอ้โหเป็นตึกไฟนะครับ มันคือตึกไฟ มันเข้าไม่ได้อยู่ดี เนี่ยดูบางตึกเลย คือมันตึกมันดูจะเข้าได้แต่มันเข้าไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เหมือนเกมทำมาแบบกวนตีน ทำทรงเข้าได้แต่ก็ไม่เข้า โอเค ตอนนี้ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือ ซึ่งมันก็ ไม่เลย มันต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแหละ มันปล้นตัวศพได้เลยเป็นเฮ้ย เออศพมันจะมีแก๊สมาร์อยู่แล้วนี่หว่า เนี่ยมันจะปล้นได้หรือเปล่าหรอกประเด็น โอ้ยตัวนั้นสีอันตรายอยู่ แล้วมันจะศพได้เลยจริงๆศพมันก็ดูเหมือนจะมีแก๊สมาร์คคุมอยู่ คิดดูขึ้นทางตัวเหนือเลยแล้วกัน ตัวนี้ก็อยู่ทางตัวทางเดียวแล้ว คิดตัวเข้าไม่ได้ ต้องมีสักที่หนึ่งที่เข้าได้ ถูกไหม โอเค แป๊บหนึ่ง ตัวละครเราก็โคตรเหนื่อยตอนนี้ โอเค ตึกนี้น่าจะ เข้าไม่ได้อยู่ดี ตู้พังครับ ให้ใครมันพังประตูเลยเหนื่อย โอเคตรงนี้ก็ทำเอ่ย ข้างหน้าเราน่าจะเป็นทะเลสาบอยู่ดีอ่ะ โอ้ใช่ทะเลสาบอยู่ดี จะรู้สึก แล้วก็ไม่เลยแล้วนี่หว่า เอ๊ะแล้วมันจะไปอยู่ไหนได้ แล้วมันจะไปอยู่ไหนได้เลยเฮ้ย ผมชักงงแล้วตอนนี้ เอาจริงนะผมโคตรงงมากตอนนี้ คือมันตึกก็น่าจะเข้าไม่ได้อยู่แล้วนี่ ตึกมันเข้าไม่ได้เลยเราจะไป ไหนได้เลยเนี่ยนั่น โอเคต้อง โมโหแล้ว ยิงอาจจะนี้เลยจบ โอเค ไป ได้อยู่ มันอยู่ไหน มันยิงไอ้นี่ได้ไหม น่าจะยิงไม่ได้ ในนี้มันก็ไม่จะมีแล้วนี่ ใครก็ว่าจะเอาหน้ากากแก๊สใส่ประตูคอนเทนเนอร์ไว้ โอเค ตรงนี้น่าจะ เอ้ยเดี๋ยว แบบ เข้าได้ไหมเฮ้ย ดูข้างใน ตัวกันจะเข้ามาอยู่ดี What the fuck man สรุปคือ ต้องผ่ายิงเลย เอาซีโฟมาบึ้มเลย แต่มันบอกว่าต้องอยู่ในเมืองแน่นอนเมือง ซาลารี่ แต่ประเด็นคือ where is the gas mask เดินที่เล่นแบบ beginner เอ้ยนี่กันแบบ beginner นะ มันก็ยังยากเลยโห ยากต้องหาของแล้วประเด็น น่าจะอย่างนั้นนะครับ โอเค ขโมยจากหลุมศพได้เลยปะเนี่ย ขุดหลุมศพขึ้นมาแต่หลุมเลยว่า ไอ้แก๊สมาอยู่ที่ไหน ฮ่าฮ่าฮ่า ไปโกนผีอีก มันต้องมีสักที่หนึ่ง ก็ได้ ไม่แน่มันจะไปอยู่ในตึก อยู่ข้างนอกแหละ แต่แค่ว่าเราต้องหาให้เจอ โอเค แค่ต้องหาให้เจอเท่านั้นเอง ลาลาลา อยู่ไหนวะ หน้าประตูตรงนี้เลยเหรอ ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ ไม่น่าใช่นะ เนี่ยมันก็ตู้ไฟอยู่ดีอะ ตรงนี้ก็ ไม่มีอะไร โอเค แล้วตรงนี้ มันเป็นถนน นะครับ โอเคตายนะครับ โอเคตาย ไม่ผมว่าถ้าตึกไหนมันเปิดอ่ะมันจะเปิดประตูไปเลยเว้ย มันจะไม่ให้เราเปิดประตูเองหรอกเชื่อไหมล่ะ แสดงว่าต้องหาตึกนั้นให้เจอ เราก็ไปที่เดิมเลยอีกเลยว่า มันเนี่ยก็จะไม่อยู่ในตึก หรือว่าเราต้องกลับไปที่ทางเดิมเว้ย เดี๋ยวไปประตูหน้า อาจจะอย่างนั้น แต่ถ้ามันไม่ใช่หรอ ไม่รู้เราต้องไป ฟาริสฟก่อน โอเค ไม่รู้กัน ไปเราต้องเอากลับไป แต่ไม่ใช่เนาะ เพราะมันจะไม่ได้มันน่าจะไม่ได้ให้เรา ออกเนี่ยเพราะนี่คือเมือง ซาลารี่นะครับ ที่ต้องในสักที่หนึ่งแหละ ที่ผมตัดก่อนดีกว่าตัดพาร์ทนะไม่ใช่ตัดพาร์ทได้ตัด ครับมาไปก่อนดีกว่าไหม มันนานมากจริง เดี๋ยวผมตัดก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมตัดไปตรง ที่อาจจะเจอหน้ากากแล้วนะ ถ้าไม่เจอกันหน้ากากก็ต้อง ตัดจบแล้ว เพราะดูมันนานเกิน โอเคมันตัดเลย โอเคนะครับผู้ชม ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะได้หน้ากากมาแหละ ผมก็ยังไม่ใส่ก่อนแล้วกันเพราะว่า มันจะเป็นการเปลืองฟิลเตอร์นะครับ ที่จริงหน้ากากมันอยู่สุดท้ายผมก็เดิน แต่นี้แหละสุดท้ายก็เจอ แต่ผมใส่ยาวมั้ยก็จะไม่ยาวหรอกเพราะว่า มันต้องเผื่อบางทีมันจะมีการ สมจริงจนแบบมีการเปลี่ยนฟิลเตอร์ด้วยนะ ผมก็ยังไม่อยากจะใส่มันมากนักหรอก เดี๋ยวมันจะเปลืองซะก่อน เปลืองฟิลเตอร์กรองอากาศ โอเค เสียตัวมา ตัวนะครับผม เดี๋ยวมันชอบวับไปวับมาเนี่ย เดี๋ยวแป๊บสมมติ ใช่จุดออกมาของมันคือดวงตา ใช่ เราจะจำได้ เดี๋ยวแบบ มึงอย่าวับไปวับมาเลยเฮ้ยสัตว์ แม่งน่ารำคาญ เนอะมันชอบวับไปวับมา โอเค ผมว่าหมดแล้วนะ โอเคมาเดี๋ยวผมไปเติมรถกันดู โอเคมีตัวหนึ่ง มึงวับมาตรง ไหนก็ได้สัตว์ กูไม่ว่าหรอก เชื่อสมมติ ผมโซ่สมมติตัวในเกมมันต้องอัดเข้าหัวเท่านั้นนะ ถึงจะตาย เป็นแค่สกายฟอร์เวิร์ดเท่านั้นที่มันไม่ตาย เพราะมันไม่มีจุดตายนั่นเอง โอเค มันเอเซสวะ แป๊บนึง โอเค ผมว่านายมึงจะเป็นตัวสุดท้ายด้วย ไปเติมรถกันดีกว่า โอเคมา เดี๋ยวเราไว้ ต่อกันEPหน้าดีกว่ากับ การสำรวจ depot ตอนนี้เก็บเพิ่งจะประมาณกี่นาที17 นาที เก็บเดี๋ยวผมทำสักหน่อยนึงแล้วกัน โอเค โอเคมาเดี๋ยวเราเข้ามากันเลยว่ะ โอเค พักหายใจ แล้วเตรียมวิ่ง โอเค เราจะไม่ใช่นี่แหละพวกกระสุนน้อย ใช้นี่เลยว่ะ โอเค ฟื้นฟูเลือดปะ เรามันไม่บวกมาไว้ โอเค เราจะใส่กันแก๊สเข้าไป นะครับ เรารอดด้วยเป็นไง โอเคสกาเลตฟอร์เวอร์สถานะอันตรายชิบหาย จุดตายพิเศษไม่มีจุดตายแล้วก็ไม่มี พวกเป็นอมตะ Pastor is still one step ahead Pastor ยังนำฉันหนึ่งก้าวเสมอ ฉันพร้อมแล้วสำหรับการ พนันปะ อะไรสักอย่าง จูไลฟ์ เขาเป็น คนเดียวที่รู้จน โปรเจกต์ และกลุ่มของเขาได้มาที่ท่าเรือ ฟิสตอกเกอร์ It's very dangerous โอเค ผมทำไปสักหน่อยนึงกัน เพื่อว่าเราจะชิงกันไว้ เรายังใส่หน้ากากอยู่ใช่ปะ มันแปลกอย่างไร มันเงียบไง It doesn't seem pastor มันไม่มีร่องรอยของ pastor ที่นี่เลยที่ ฉันสแกน เกิดเดโอเวฟแล้ว เครื่องวิทยุ บางทีฉัน จะหาด้วย ยูด้าสเคียวยูด้าสกิลตี้ frequency เนี่ย scale of frequency Pastor we have no time เราไม่มีเวลา สำหรับการนี้ เราจะเป่า เราจะระเบิดประตู and we เราจะไปให้ไกลกว่าเดิม เราจะ as soon as you reach the destination มันเป็นเสียง ไอ้ชู่ๆนี่ที่เราผมว่ามันเป็น เสียงชู่แบบให้เงียบอ่ะอ๋อ เพิ่งเข้าใจไม่ใช่มันเป็นเสียง เครื่องนะเสียงแบบเครื่องวิทยุมันนั่นน่ะ นั่นแหละเราใส่ไปก่อน หน้ากากมันจะมีมันแตกด้วยใช่ไหมนะ ผมถอดดูดิ แล้วถอดมาปุ๊บตายทันทีอะ โอเคถอดมาไม่มี damage ถอดเลยกัน โอเค ตอนนี้เราเจอ ซอมบี้ โอ้โนคน ภาษาแต่พร้อมอย่างดี อาจจะหูตาได้ประเด็น อาจจะหูตาได้ครับทุกผู้ชม โอเค เรามีตัวหนึ่ง นี่คืออะไร AK 74ตัวหนึ่ง M4 อยู่เมื่อกี้ เห็นกระสุน M4 อยู่ โอเค ตัวนี้เราก็ต้องเดิน ไปตรงนั้นสินะ ใส่หน้ากากไว้หน่อยก็ดี โอ้โหใส่หน้ากาก มันก็มองเห็นชัดขึ้นดีนะ โอเค แป๊บนึงกระโดด เพิ่ม ข้างหน้าเรามีตัวอะไรไหม ข้างหน้าเรามีตัวแต่เรามองไม่เห็น ใกล้มาก แต่เรายังมองไม่เห็น นี่ตรง โอเคใส่หน้ากากยิงแม่นขึ้น โอเค ถอดหน้ากากเหอะ แต่หน้ากากมันก็ทำให้ใส่ดีขึ้นนะ ประเด็น มันมา3ตัวเลย ผมใส่หน้ากากก่อนเถอะมันจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน อันนี้เป็นบัสเซอร์ เปล่า ดูการเคลื่อนไหว ดูการเคลื่อนไหวดีในแมปอะ โอเค ผมใกล้ตัวมาก ผมว่านั่นนะคน ไม่ใช่คนซอมบี้ โอเค แต่หน้ากากมันทำให้เราเห็นดีจริง โอเค โอเคนะครับผมว่าเป็น ผมแทมากพอแล้วโอเคแล้วก็ไปยังเมนูก่อน โอเคครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับ เราพบกันใหม่กับ EP หน้านะครับกับ Zona Project X นะครับ โอเคครับลาก่อนครับ